สบายดีเด้อพี่น้องจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันคือเก่าเด้อพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงจ้า
สบายดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้หั้นก็แล้ว อันนั้นคือเราแบ่งพูดมาให้ลูกสาวใหญ่แล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยสิขึ้นบ้านเนาะ อาหารเที่ยงมันก็แกงหน่อไม้จ้า สวอนไปหา อยู่ท้ายหลุมเนาะ เป็นตาแซ่บคัก แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่ผักคะเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มี ทางนี้ก็สิเตรียมกินเลย แล้วก็อันนั้นก็สิเอาขึ้นไปให้แม่ยายแสงจ้า มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ทางนี้ก็นึ่งไข่จ้า อีแม่สิไปขายไข่
มันจะบานนี่ มันโปะดอก
กะล่างเนาะ
โอ้ย ยังบ่สุก
ยังแม่ยัง
ยังบ่สุก ยังบ่สุก
เพราะว่ามื้อเช้านี้แม่บ่ได้ไปขาย เฮ็ดค่าปั่นน้ำอ้อย ก็เลยไปตอนแลง มีไข่ปรุง
ปิ้งไก่ จ่ามหมู
ปิ้งไก่แล้วก็จ่ามหมูเนาะ มีลูกชิ้นพร้อม
มีแต่น้ำ
เดี๋ยวสวนสิขึ้นบ้านก่อนพี่น้องเนาะ เด้ ทีมงานกินข้าวก็มีคุณแม่วอน กับคุณแม่บุญ โอ้ ดำคือหลือเลย
สบายดี
เอา เจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนติ เอา กินชะบุญกิน เราจะขึ้นบ้านก่อน
หน่อไม้บ่หลายก็เลยใส่น้ำหลายๆ เอา
จนเต็มถ้วยเลย แต่กี้เท่าไหร่ว่าจะหามากำหนึ่งบ่
ถ้วยน้อยลง
ใส่บักอึหลายๆ
ถ้วยบักใหญ่
อย่างแซ่บจ้ะ แดดพี่น้อง ทั้งขี้ฝุ่นพร้อม
ค่ะ
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องจ้า เอาลูกค้าเราคือสมาหลายแท้เนาะ เอาคุณยายก็มาแล้ว
บ่ได้ว่าบ้านใดที่ดีนะ คือถ้าที่ดีแท้ๆ คือแถวเฮาเนี่ย
คือมานั่งสวัสดสวยแท้ กินข้าวกับหยังแม่
สบายเลย
โอ้ คุณยายพี่น้อง พุ่นน่ะ
คุณพ่อเสี่ยว
โอ้ พ่อเสี่ยวสวรรค์มาซื้อน้ำพี่น้อง
พ่อเสี่ยวสวรรค์มาซื้อน้ำ
เราเป็นเสี่ยวกับอีพ่อตั้งแต่สมัยไปเฮ็ดงาน แม่นบ่
แม่น
เขาบอกไปซื่อๆ
เสี่ยวนะภายใน 2-3 เดือนรู้จักกัน รู้จักกัน แต่ว่ามันมีความดีต่อกัน ก็เลย
แต่ปัจจุบันนี้เราก็ขายเครื่องเนาะ ขายเสื้อผ้า
แห่กันอยู่หน้าเราตะกี้อะนะ
แห่
หัวใหญ่อะนะ
ฮ้อนๆ อันนี้น้ำสิได้ขายดีเนาะ ป้ารวยบ่ได้ออกฮอนหน้า ช่วงนี้แดดจ้าแดด
ฮ้อน
อีแม่หน้าแดงเป่งๆ อยู่คือกันเลย
คือกันนั่นแหละ
เราแดงกว่าเจ้าอีก <laughs> การฮ้อน โอ้ยอี
หน้าหมองอยู่
คุณยายกินกล้วยไข่มดแดงจ้า
อยู่พี่ตลอดบ่นี่นะ อยู่เฮือนตัวบ่รวย
เออ มันชวนลามันออกหน้าเลย ตื่นมาแล้วก็ออกหน้า
กับผักกระโดนพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำคุณยาย
ออกเกลือหมู ลางเทื่อยามเช้าก็เกลือหมู แล้วก็เข้ามา ตอนเที่ยงให้ลูกออกไป
แม่เอา แกงหน่อไม้ แสง
ซื้ออยู่ปากช่องนำบ่
แกงหนัก
เออ เออ เออ
โอ้ กินข้าวฮ้อนๆ แสง ข่อยเอาแกงหน่อไม้มาให้เจ้า
เออ มาได้กินนะ
มากินข้าวไหม
ห้าถ้วย ไปหาหน่อไม้ไส
ยายไปหามา อิหยังก็ อิหยังก็
ฟังแต่ชื่อดีกว่า
ป้าด พี่น้อง
รวยเฝ้าแต่เฮือนนี่แล้ว
ผู้ลางคนฮ้อนแฮงมึงติ
รวยเฝ้าเฮือน
ตัวคือบ่เข้าไปนอนอยู่ห้องน้ำเฮ้ย
ผู้เจ้าอยู่เนาะ ก็อยู่เนาะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ไหน
ใหญ่ไวขนาดเลย อุ้ย อย่ามา มากัดเฮานะ กินข้าวแม่ แม่เกือข้าวนะเฮ้ย มีเงิน
มันบ่มีแนวกิน
แล้วก็มีคำ
โอ้ มาขาย มื้อนี้บ่ให้มีรถตลาดน้อยมาขายปิ้งไก่เลย
เพิ่นว่ารวย สิบ่อยากให้ได้สิไปกินเพิ่นสิแม่น
นั่งเย็นๆ พี่น้อง เขาเจ้ามุงใหม่เลย แสง เจ้าสิกินข้าวอยู่เอ้ย
เก้าเขานั่น
แสง เฮ็ดน้ำให้แน่ ไปสัมภาษณ์เอาก่อนพี่น้อง แม่น มื้อนี้ได้ขายจักแก้วละเอื้อย กำลังช่วงบ่ายๆ เนาะ ได้เช้ามื้อนี้ได้ฮอด 10 แก้วแล้ว โอ้ เราคือขาวเถอะวะ
สบายดีเด้อ
ว่ากล่องดีจริงๆ เลยวันนี้ <laughs> เมื่อวานนั่นคือเธอจับให้ฉันมันดำมาก โอ้ย สิเฮ็ดไหมนี่ เท่าใดก็ขายไปจักแก้วก็ลืมฟัง
10 กว่า
ใส่กี่ โอ้ย ได้ขายเป็น 10 กว่าแก้วแล้วพี่น้อง
แต่มื้อ บางมื้อ
นะ
ดี บางมื้อก็ได้ธรรมดา
มีเงินไหมคุณยาย
วันเลย
อีหยัง
จ่ายมา
จ่ายหยังอีก
จ่ายน้ำ
น้ำหยังเอามาลงอีกเลย
น้ำมันแพงก็จ่าย
คนเสียน้ำ
เจ้าเป็นผู้จ่าย
ผู้ <laughs> เจ้าสิเอาน้ำยังแม่
จ่ายเลยน้ำยัง
จ่าย 10 บาทก็พอแล้ว เจ้าอย่ากินหลาย
เจ้ายัง
10 แก้วแล้ว เอาโอวัลตินไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อ เหมือนเดิม
แล้วก็พอดีมีลูกค้า อีแม่เจ้าสิเอาหยัง เอา มันบ่มีขายเด้อจักเด
โอวัลตินบ่
บ่ฮู้ เอาชาเขียวบ่แม่
เดี๋ยวเราเจ็บท้อง
เอาอีกเลย
ให้เราเลือกเองแล้ว
เรามีแต่บ่จัก
เก็บให้เด้อสิ
เอามาเลือกเองเด้อแม่
บอกเราชาเขียวชานม
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งก่อนว่าเขาสั่งอีหยังวะ อีแม่เฒ่ามาเลือกเถินแม่ เจ้าสิเอาหยัง จักเดเราว่าแสงเอาหยังกะ โอวัลตินเอาบ่
โอวัลตินโกโก้
โอวัลตินโกโก้ กาแฟเนี่ย
ดีดดงดงเลย
ชาบักนาวบ่
เจ็บคอ
เอากินบ่ได้อีก ເອົາໂອວັນຕິນກໍແລ້ວກັນເນາະ ອີແມ່ເຖົ້າ. ບໍ່ໃສ່ນ້ຳຕານບໍ່ແມ່?
ບໍ່ຫວານບໍ່?
<laughs> ມັນຫວານນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງບໍ່ໃສ່. <laughs> ພັດຢາກໃສ່ອີກເລີຍ.
ຄັນມັນບໍ່ຫວານກໍໃສ່.
ກໍໃສ່ແຫຼະ ບໍ່ໃສ່ມັນຊື່ໆນີ້ແມ່.
ມາໂທລູກ.
ນ້ຳອ້ອຍເນາະ. ແມ່ນແລ້ວ.
ເອີ ແມ່ ນ້ຳອ້ອຍບໍ່ເອົາບໍ່ຊະ ມີໃດ?
ກິນເລີຍໄດ້ບໍ່ຫວານ.
ເອົາອີກເລີຍ.
ໄດ້ກິນນ້ຳອ້ອຍບໍ່?
ມັນແຫບຄໍ. ຈ້າ ຈັດໄປ ໂອວັນຕິນສອງແກ້ວ ແລ້ວກໍຊານົມບໍ ອົງກິນ ຂ້ອຍບອກແລ້ວ ຊານົມປັ່ນ.
ໃສ່ນ້ຳຕານ.
ເອື້ອຍເອົາມານີ້ Thank you.
ໂອ້ຍ ແມ່ເຖົ້າອັນ
ຈ້າ. ແຊບ ຊີມໄດ້ໄໝ? ມັນບໍ່ໄດ້ ມັນແຊບໄດ້ ບໍ່ໃສ່ນ້ຳຕານນະ.
ມາໃຫ້ຊີມເລີຍ ລູກຄ້າສັ່ງຊິໄດ້ຮູ້ ແມ່ຄ້າກໍໄດ້ອັນ
ເໝາະສຳລັບຄົນທີ່ນ້ຳຕານໃນເລືອດສູງອະ.
ແຊບ.
ກໍໂອເຄນະ.
ທຳມະດາເນາະ. ແຊບກວ່າແບບໄປກິນໄຂ່ມຸກ.
ຂາຍໃຫ້ລູກຄ້າຍັງຊີມນຳ ຫຼຸດລົງໄປ 10 ບາດເນາະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ພໍກຶກຈ້ະ.
ສັ່ງມາຊີມ.
ເອົາໄຂ່ມຸກຢູ່ແມ່.
ອີແມ່ເຖົ້າໃສ່ໄຂ່ມຸກບໍ່? ໃສ່ໄຂ່ມຸກຢູ່.
ມັນຫົກ ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ໃສ່ອີກແລ້ວແຊງ.
ໂອເຄ ບໍ່ຢາກເຈັບທ້ອງ. ຕ້ອງຖາມ.
ວ່າຊິໄປຫາຜູ້ບ່າວນ້ອຍ ລາວນັ່ງກິນເຂົ້າຢູ່ແຊງ ຂ້ອຍກາຍມາ.
ຊວນລາວມາພີ້.
ຂ້ອຍເອີ້ນເທີບໍ່ປິ່ນຫຼັງ ເທີບໍ່ປິ່ນໜ້າມາເລີຍ. ນ້ອງບີບີອະພີ່ນ້ອງ. ຂະໜົມເທີເຕັມຕື້ເລີຍ ຍັງໄມ່ມີອະໄລໝົດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເດັກໆມາຫຼາຍບໍ່?
ແລ້ວແຕ່ມື້ ມື້ອະໄລ.
ມັນກິນນ້ຳ
ກໍນັ່ງກິນນ້ຳ ແຕ່ຄົນເຫັນຕ້ອງກິນນ້ຳ.
ອາກາດຮ້ອນໆ ເໝາະກັບ ເວລານ້ຳອີ່ຫຍັງທີ່ມັນຊື່ນໆໃຈອະ ກໍຂໍແນະນຳຊາໝາກນາວເນາະ ທີ່ແບບກິນແລ້ວມັນແຊບ ແບບມັນລົດຮ້ອນໄດ້ດີມາກ ແລ້ວກໍນ້ຳອ້ອຍພີ່ນ້ອງ ບອກມາແລ້ວກໍແຊບ. ເອົາແກງໜໍ່ໄມ້ເຂົ້າມາສົ່ງໃຫ້ນາງ ແຕ່ວ່ານາງຍັງບໍ່ທັນຢາກກິນເຂົ້າເນາະ.
ຊານົມປັ່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫວານ.
ຈ້າ.
ໃສ່ນ້ຳເຊື່ອໜ້ອຍ
ນັ່ງຊຸມແຊວເນຍເພິ່ນ ແດດມັນກະທ່ຽວແດດ ມື້ນີ້ມັນບົດດູຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແດດນະ ແຕ່ວ່າມັນອ້າວແຮງ ແຕ່ວ່າມັນກະມີລົມເນາະ ແດດໆກະຍັງມີລົມຢູ່ ກະຍັງໄຄຢູ່ນະ ລົມກະຊິພັດມາເປັນບາດເປັນບາດ ກະຍັງດີກວ່າຊ່ວງກ່ອນໆອີກ ແຕ່ຊ່ວງກ່ອນໆນະ ໂອ້ຍ. ເສັດແລ້ວຈ້າ ຂອງຄຸນຍາຍ. ແລ້ວແມ່ອະ
ຫຼາຍແທ້.
ເອົາ 20 บาทเลย หรือสิเอา 10 บาทบ่ ถอกออกเຄິ່ງໜຶ່ง <laughs> ຊີມເບິ່ງດູຫາ. แซ่บอยู่ แซ่บอยู่อีกเลย
กินบ่เบิดได้ วานนี่ก็บ่กี้ไว้ โอ้ย กินบ่เบิดก็แย่งไป
น้ำอ้อยว่าเจ็บคอ
มันน่ะจูบสองเทื่อเบิด.
โอ้ย เยลลี่นี่ได้ขายดีเป็นพิเศษพี่น้องนี่ เพื่อนเด็กน้อยมักๆ อันนี้ซื้อมาแต่ปากช่องจ้า ມັນຊິເບິດແລ້ວເດ້ແສງ ຮ້ານບ່ອນເຂົາເຈົ້າຂາຍກໍປິດເນາະ ໃນປາກຊ່ອງ ກໍສົງໄສເຂົາເມືອບ້ານ ປິດແຕ່ດົນແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດຢູ່. ນັ່ງຖ້າພີ່ນ້ອງ ໜ້ານາງຄືເຫຼື້ອມມາບໆຢູ່ ມົນບຶ້ງໆເລີຍ แสดงว่าเราอ้วนขึ้นแน่ๆเลยนี่ ເພື່ອນັ່ງຖ້າຈົນເບິດ. ได้ละ อันนี้คือของลูกค้านะคะ ດຽວນາງຊິລົງໄປສົ່ງຢູ່ທາງບ້ານເຂົາພີ່ນ້ອງ. จอกหนึ่งก็ส่งค่ะ ถ้ามันไกลก็ส่งไปแถวบ้านเนาะ ถ้ามันไกลก็บ่ส่ง แบบ 5 จอก 10 จอกขึ้นไป หรือว่าบวกบริการปลายทางเพิ่มค่ะ เพราะว่าคนที่ไปส่งไม่ใช่แม่ค้า เราก็บวกไปเลย <laughs> ว่าไปเนาะพี่น้อง ໄວໆແດ່ເອີຍ เอาเงินนี่ 60 บาท ก็แล้วแต่ เราไม่ได้จ่ายเนี่ย อันนี้ขึ้นมาก่อน อันนี้ของมื้อวานเนี่ย ไอ้ของอีแม่เฒ่า แล้วของฉัน ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງຈ້າ ມາຮອດນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍອະນຸຍາດລາກ່ອນເດີເນາະ. ຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລະກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊຸມເຮົາສອງເອື້ອຍນ້ອງເດີ. ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນະຄະ. ລາແລ້ວ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ເອື້ອຍນຳມາ. อุ้ย จะเพิ่งเอาแก้วน้ำมาจับก่อน เฮ็ดแล้วก็เราจะถ่ายรูปด้วยกันนะ ขอ sorry ຂ້ອຍດຳໂພດ.
ວ່າຝົນຕົກນີ້ມັນໄກ.